ดวงคนเกิดวันพุธ จากการทำนายกล่าวว่าช่วงท้ายเดือนนี้ใกล้สิเข้าเดือนใหม่ ต่อไปดวงชีวิตจะดีขึ้น ด้วยบุญเก่าในชาติก่อนจะปรากฏ คิดเงินได้เงิน คิดคำได้คำ ชีวิตจะดีขึ้นเรื่อยๆ มีโชค มีลาภ การงานการเงินดีขึ้น คล่องตัวดี ไผค้าขายก็สามารถหมุนเวียนเงินคำได้ดี มีกำไร มีเงินเก็บ จนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ไผได้อ่านแล้ว แชร์ให้หมู่คู่คนเกิดวันเดียวกันได้อ่านนำ ท่านก็ได้บุญกุศล ขอให้ทุกคนที่เกิดวันนี้จงได้ดังคำทำนายด้วยเถิด